เดี๋ยวจะได้ดูได้เนี่ยเรา
โอ้เต็มหม้อเลยครับป้าวันนี้เมนู
เอา
เก้ง
โอ้น้องน้องช่างเตื้อ
เก้งครับพี่น้องเก้ง
ไหนน้องช่างเตื้อ
ถ่าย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 ว่าให้เขาเห็นเราบอก
โอ้ยเห็นแล้วครับนี่
เยอะเยอะเยอะช้อนเวนแจ็คเยอะ
ต้มเก้ง
เยอะปีเรือ ปีติดมุ้ย
อ้าวปลาปลาปลาอันนี้ตุ้นป่ะครับ
กีบบอยู่ ตุนตุน
บอ ต้มต้ม
ตุนตุน
ต้มเก้ง
ตุนน้ำจิ้ม
สุดยอดครับพี่น้องมึงฝีมือกูเข้าครับผมปลาจรุน เดียวให้เป็นพระเอกให้เราเป็นพระเอกครับผม
กินได้ก็กิน กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กิน
ให้เราเป็นพระเอก กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินมาสั่น
เออ
สุกแล้วป่ะปลา
สุกแล้ว ดนแล้ว ต้มดนแล้วเต็มเหนียวอยู่บ่ สิต้มอันนั้น ต่อนะ ต้ม
อ่า
ปอดต้ม
อันนี้ปลาปลาเราเราตุ่มต้มตุ้นครับผมปลารุ่นครับผม
ตับ ตุนสมุนไพรแล้ว
อันนี้อันนี้ชาโดอะไรชาโดโทย
หมักทอดตัวนั้นเออ
หมักทอด
ทอดตุ๋น เป็นอย่างไรเนาะทอด
นี่
ลงมันมาก
ตุ๋นเนี่ย
เออ
วันนี้กินกินกินทั้งวันมีตับตับเครื่องในอยู่นี่
อืม
โอ้ยอยู่นั่นปะปะ ปลาแผดปลาแผดแต่โอ้โห
เครื่องในตับ
เดี๋ยว
เต็มกรุเต็มกรุ
ช่วย แต่ต้มรวมอ่ะนี่รวมปอดเวียนะ เออ
กินเบิดสิครับนี่สิกินเบิดบ่
ต้มทีเดียวพร้อมกัน
จากแล้ว
เบิดบ่เบิดจะต้มไม่นั่นแหละ
แบ่งกันกินครับแบ่งกันกิน มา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 
อ่าพี่น้องเดี๋ยวนี่ ฝึกปลารุ่นเอาจัดการ
เอา
บ่มีกินเลยครับ
โบ
มันแล่นหนีเข้ามาในปลาเขาแล้วว่าจัดการเลยปัง
เออ เตะไงทองเลยนะเออบาทเดียวไงทองตุบเลย
บาทเดียวครับผม
มันมาขโมยกินข้าว
เออ
มันมาขโมยกินข้าวเลย
อืม
เออ เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมพี่น้อง
ปารุณเอาสิบสิบเอ็ดยิงแล้ว
บ่ บ่ได้กินธรรมชาติแล้วครับผมธรรมชาติเข้ามาแล้ว
ตุ้มตุ้ม
เนาะป๋าเนาะ
อืม
ธรรมชาตินี่เข้ามาทุ่งนาเราแล้ว
แม่นแล้ว
หาชิมได้ยาก
นี่ <coughs> ใครปีบึบรถติดครับ
ต้มตัวอื่นต่อ
อู้เต็มเลยครับผม โยปอนโอยดะบาด
โอ้ยติ๊กกระดาวซิงได้ดู
ก็เอาเฮ้ย
นี่นังทอดจนนะ
โอ้โหเพราะว่า
มักซะให้มันเข้าเครื่องก่อน มักปรุงมันมันเดี๋ยวจะโจดเครื่อง
อ่าอยู่ที่ครัวปาลีครับผมครัวชายทุ่ง มี
มีทั้งปลา มี
ถ้าเรากินไม่อิ่มมีปลามีควายอยู่ในคอกด้วยปลาบอก
บ้านเก็บพอเพียงครับผม
เตรียมตัวจัดการ
อยากกินควายได้กินควายอยากกินปลาได้กินปลา
เหลืออันนี้อีก
อยากกินเก้งได้กินเก้ง
โอ้
ยังไม่ได้ต้มนี่เห็นบ่
มีทั้งปลา
โห
มีทั้งปลาไหล
ไหนป๋า ขึ้นไหม น่า
โอ
มันยังไม่ขึ้น
้ยกว่าไอ้เวียสิเจ็ดเลย
นี่ฝั่งนี้มันถึงขึ้น
สองบอลเลยบ่ป๋า
ต้องบอกแล้ว
อันนี้ไตรไว้บาท
ละเอียด
ปลาไหลขึ้นนี่นะ โอ้ ไตรแน่งวะ
ปลาจาระเม็ด
โอ้เจระเม็ด
จาระเม็ดปลาไหนปลานิล
ลงประมาณตู้บาท ใช่ปะ ลงเกโต
จำนวนเงินสามพัน
อืม
สี่พัน
ตกไปตัวละกี่บาทปะ
ตัวละสองบาทก็ตัวละ ละสองบาท
โอ้จระเม็ดทับทิม
อันนี้ปลาใน เอาในกับ นิลก็มีในก็มีจาระเม็ดก็มี
เต็มบ่อเลยเต็มบ่อเลยพี่น้อง จระเม็ดนี่กัดกัดเขาดีขึ้นนะเนาะ กัดมือผมสนึงอยู่ทุกหน้า โอ้ คมติ๊บ โอ้ปลามีแนวกินทุกอย่างครับผมมื้อนี้เรากิน อ่าเก้งครับผมเก้ง เดี๋ยวเอาหัวไป โยนลงสาครับ อะไรเว้ยปลา
ถวาย
สบาย บยานมันปักบ่
เดี๋ยวเร่งไฟ
ยานออก ปลาดุกก็มี ปลาธรรมชาติก็มีรวมมิตร
ตัวนี้ดีแล้ว จำสีโจรตัวมาโจะ โยมหันหันอุ้ยอุ้ยวัด
เออเขาท่าเขาท่าครับผมเขาท่าแล้ว
นี่
บรรยากาศ
เนาะอยู่นี่
<coughs> บ้านปาลีครับผมอยู่ตรงหน้าครับพี่น้อง
เลิกพวกพวกเออ
ชีวิตที่มีสุข
เออ
สุขใดเราจะเท่าอยู่บ้านนา ปาลีบอก
ទៅអនពេទីវាទីវាเปเปเปវាមកពីវាម៉ែរនោះស្ដីនោះឡកឡន
อู้เต็มหมออีกแล้วปารุน ทูมีแต่วัยรุ่นเลยครับผมพากันเมดมานี่ กินมันปะเนาะ
ចាក់នង ទៅស្មោចលើងឯត្រេះណា
นี่ก็ไม่ใหญ่เลย
បាទ
ปะ
និយាយក៏ខុសទៀតហើយ
คนโสดที่ไหนกับบนาเกียรติครับผม คนโสดแต่ได้ได้สันเพิ่นว่า ปาลีบอก
ได้ตะลีนี่
คอนเสิร์ตกันคอนเสิร์ตกันได้เซิงอยู่เด้อเพิ่นว่าอยู่นี่
นี่
ไอ้ตรู
ปลาตรูเขานี่เต็มกระชังอยู่นี่
อู้
ยกมาถ้วยเตียง
ติดรอบบ่ติดรอบบ่
ติดหลอบ จักผู้ใดหลอบอยู่นี่ เจอพวกหลอบกัดนี่ยากได้
โอ้มีแต่ปลา ปลาปลาคอแล้วตัวนี้
ปลาเน่งบ่ปลาคอเน่งหรือปลา
ปลาเน่ง
โกนเน่งโกนโคนเลย
บาท อ่าชีวิตอยู่
ครูครูถามว่า
ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ ชิมแบบอาหาร
ไอ้หนู
อ่า
ป่าป่า
ได้
ชิมชิม
กันครับผม
ปลาอะไรเอ้ยได้ได้แกงอะไรแกงปลาคอเนี่ย พอ ครูถามโอ้ยหูหีแมงดอก
โอ้โห สุดยอด
น้ำจิ้มหนู
<laughs> ถามซ้ำซ้
อื้อหือ
เมียนเทียดะนุจาน
สุดยอดเลยป๋า
เทียก็เมียไหน
ซอยเสีย
มัดเวียนะ
อื้อหือของป่ามันอร่อยอย่างนี้นี่เองมีหน้าเรามาซุ่มโจมตีอยู่นี่ป่ารุน
อืม เอาไปนู่น
<laughs> ไม่น่าป่าแพท
ำครับ อย่างนี้แหละผม ถึงขาดขาดขาดเขาไม่ได้ไง
อื้อหือ
ก็อยู่อยู่ทั้งวันอยู่อย่างเงี้ย
ตาลี โอ้สุดยอดลีมีทุกอย่างครับผมบอกอื้อก็มี
นี่ข้างล่างนู่นทั้งเทิงเองหน่วยใหญ่นั่น
บอกอื้อมะละกอปลาก็มีควายก็มีให้กินโอ้จะงันแหละ
เก่งเก่งเก่งก็มีให้กิน
เก้งก็มีอีกโอ้สุดยอดครับผม
สมบูรณ์แน่
สมบูรณ์พูนผล ให้ทุกชีวิตมีสุข
ชีวิตของคนธรรมชาติ
เบิ่งแต่ฟ้าวอ่ะหอยฟ้าไว้จิ้งโฉกเลยเมืองลายนี่โอ้ฟ้ามันเอามานับนี่เฮ็ดบ้านในหลังบอกไง โอ้ <laughs> นอป๋าใช่ไหม
เออ
ทำบ้านได้หลังบอกใหญ่
นี่มันหายไปพ่วงได้นี่
เนี่ยเก็บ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 ไปแค่ครึ่งเดียวเองเนี่ย
ใครขโมยไปพวงหนึ่ง
<laughs> พวกบอกใหญ่นะ
บ่ได้เก็บเบิดถ้าเก็บเบิดทุกช็อตนี่หลายกว่านี้
เอ้ย น้องนะครับปารุน
นี่ไงลูกน้อง
นี่
อ๋อลูกน้องนี่นะโอ้ยท่าแต่ลูกน้อง
ลูกน้องอยู่หน้ามันอยู่เรือสองโตไอ้ที่มันสุกแล้วอันนั้น
โอ้ลูกน้อง ลูกน้องขาว
นี่เบิดสเปะสปะเจ้ากระจับบ้านลูกน้อง เออเด็กกุลติดใบไงหนู
อ่ะวันนี้ชาโดจัดการ
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมครับ มีข้าวยังครับ
ในหม้อมีหรือเปล่า
นี่ ต้นตะลีไม่เคยอด อันนี้พ่อครัวหัวป่าไม่ใช่
รอดตายก็ได้เพราะกระท่อมตาลีนี่แหละ
อันนี้พ่อครัวพ่อครัวหัวป่านะไม่ใช่พ่อครัวหัวควย
<laughs>
ถ้าหัวควยเนี่ยมันทำไม่อร่อยเลย
ทั้งทอดทั้งต้มครับผม
กินกินกินแบบ
ตัวดักบาลอ้อยอ้อยเด็กนี่เราตีเนาะ
บ้านนอกบ้านนอก อย่างนี้แหละ
สุดยอดแล้วครับผมบ้านนอกอันนี้แหละ
ในเมืองมันแออัด อยู่ทุ่งนาบ้าง
พอแล้ว
บะหันตุ้ยเต้สมทมบานปิงมัดปิงกอน
อืม เอาปลามาปลาลีโบ
ครับ
ยกไป
เอาปลารุ่นปลารุ่นปลาเพชรเอา
เอาเลยเอาเลยเอาก่อนเอา
ครับ
ย่อยย่อยย่อย
ก่อน
อ่ะ
ยาก่อน
เอาเลยบาทเอาเลย
เอาเลยกินเลย
เลย
ไม่มีใครว่าหรอก
เอาเลยเอาเลย
เยอะแยะ
อืมเยอะแยะ
<laughs> นู่นอีกหม้อหนึ่งเดี๋ยว
เออ
ไหนลงยิ้มหนูนี้หน่อยไหม
อืมอ่อยไหม
เอ๊ะ
อืมรสชาติเฮมอน
สุดยอดไหมครับมา
อุ่น
ไอ้เงียบอ่ะ
เนาะอุ่นอุ่นยี่นะ มันละอยู่โอ้ยไอ้ยังละงอง
นะน้อง
<laughs>
มาเดินมาเดินครับผม
จะขาดตา
น้ำกันน้ำกันครับ แสบดี
น้อยย่างบ่น้อยเองนะ
พอคั่วบานออกเข้าสุดยอดดีครับ
นี่แหละกินมันนอกมันนอกนี่แหละแซ่บ
บาง ยำซีหรือฟังจุซอลโมข้างหน้านะ
ดี
เก่ง เก่งหน้าครับเก่งหน้าครับพี่น้อง
เก่งบ้าน
เก่งบ้าน
เหมือนเก่งปลาเลยเก่งปลาอนุรักษ์
คุณครับผม ปลารุ่นแล้วก็ต้มเครื่องในครับ
มัวตัดมือนั้น
ราชเจียวหรอ
รวมตังกันเนาะ
ตะเนาะ
รา
เจียวชนะ
ตะเนาะตะเนาะ โมโมโม ยังเลยครับทาตะเนาะนี่แหละ รถเกียวลูกน้องตะเนาะหาย มา
เอาเลย ได้ถอย เจนทองเนี่ย
มาครับพี่น้องมา แซ่บๆนะกันครับ
โอ้แต่นายไม่เคยไปเลย
อือหืออืมป๋า
แซ่บบ่
กระซ่อมพาดีมีทุกอย่างให้เลือกสรร
แซ่บบ่
แซ่บครับ เออเดี๋ยวผมขี่มาเอามาให้
ซิมุนโตจำสิกอย
ให้มันจบตอนก่อน เดี๋ยวผมถ่ายจบตอนก่อน อยู่อาทมอย่าตุ้ย
ผมเลยดับเทน้องแล้ว
เอออาทมเลย
หาตู้ได้ที่ไหนหรอก
ซิมุนโตจำสิกอย หนูก่อยเมตตา
เนื้อแกะครับผม
อันนี้
แกเล่นออกมาจากทุ่งนาผมมันเก่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อมันบอกกี่ตัวแพะแพะแพะแบะ
อันนี้เรือตับเรือใส่เรือพุ่ง
คาดูกำลังหั่นอยู่ครับ โอ้เท่าแก่ไหม
โอ้เผ็ดเผ็ดน้ำจิ้ม
อือหือสุดยอด
โอ้ เสียปูน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ลูก จะจุดได้อยู่
เดี๋ยวไปหาแนวแกะไปเพิ่นก่อนครับ
ยังไงปากเพชรชาวบ้าน ตัดเพชรเลยตื้นตู้มหมดเลยเลย
อ่ะปลาแพทย์ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผมไปเอาขวดใหญ่มาให้ รอนี่แป๊บ อือหือ
ตู้มันจิ้ม จิ้มให้กับท่าน
ลูกเป็นแม่โรง่าย